อีเกิ่งเคิงหัว ตี 3 เป๊ะ พี่น้องผม ตาแดงหนาวต้องได้นอนในอะ คิดเบิ่งเอาโลด อ่ะ ไปเฮา ไปลุยกัน ว้าว ว้าว กับสมวก ถือว่าเป็นสมวกฮ้างแล้วตอนนี้ ไปลุยกัน ยามบ่วงซัลโวหนู แล้วกะหาสักปลา คันตัวใหญ่เนี่ยจังอยู่เด้ บ่คม บ่คมแล้วกะมันหัก แต่ว่าก็ต้องสู้ต่อไปพี่น้อง มา ประเดิมก่อนเลย ประเดิมก่อนเลย ก่อนไปยามบ่วง ก่อนไปยามบ่วง ขอประเดิมตัวใหญ่ๆ ก่อนได้บ่จักตัว มา เทียบฟุกพี่น้องผม โอ้ คือไวแท้วะ โอ้ เปิดแฟลชเนาะ มันแจ้งเกินไป มันแจ้งเกินไปพี่น้อง เออ จู้รูอยู่ได้แม่ บ่คือพี่น้องผม ไป ยามบ่วงต่อเลย บ่คือ บ่คือ เออ ขุ่นคักน้ำ เป็ดมันเล่น น้ำขุ่นแฮง บ่เห็นปลาเลย เอาไป ไปยามบ่วงต่อเลยพี่น้อง บ่สนแล้ว หาหม่องใหม่ก็ได้ตัวปลา ครับ ฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดบ่ว่าด้วยคำเว้าวาจา การกระทำบ่าวมีก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ อยู่ปลานี่ นี่ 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 นี่ตัวหนึ่งมันตัวน้อย บ่าวมีบ่เอา เอาอยู่ ซ้ำนี่ เอาอยู่ <laughs> เอาอยู่พี่น้อง ซ้ำนี่ ต่อ ต่อ มีซ้ำนี่ล่ะ บ่าวมีว่า ที่เหลือก็เป็นบ่วง บ่ถืก แล้วก็แล้วไป ไป ต่อพี่น้องผม นี่ละหลังที่มันประหลาด นี่มองถืก แล้วก็เสีย เสียเทิงหลักบ่วง เสียเทิงหนู สองหลังซ้อน มันแบบ น่าตกใจอะพี่น้อง ผ่าน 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 ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ เดี๋ยวสวย ผ่านบ่วง ผ่านบ่วงทั้งสองหลังเลย โอ้ย ใส่บ่วงข่อยไปใส่ละ เดี๋ยวเบิ่งบ่วงก่อนพี่น้อง หลังนี้บ่เป็นหยัง โอ้ย ผ่านพี่น้อง เย่ เย่ ดวงโคตรดีโคตรฟลุกพี่น้อง เบิ่งว่าบ่าวมีสิได้บ่เด้อ เบิ่งว่าบ่าวมีสิได้บ่เด้อ เบิ่งว่าบ่าวมีสิได้บ่ โคตรฟลุกโคตรดวงดี พุ้น ฟังเสียง โอ้ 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 มันสิลาก มันสิลากสมอลงไป มันสิลากสมอลงไป เดี๋ยววางสมอก่อน มันสิลากสมอลงไปพี่น้อง ว้าว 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 ช็อตเด็ดโดนใจ ต้องลงพี่น้อง ต้องลงไปเอา เดี๋ยวทุลักทุเลเนี่ยกะซ่าง โอ้ โอ้ ลากสวงลงไปเลย ลากสวงลงไปเลย โอ้ย พี่น้องผม ว้าว โอ้ย เฮ็ดโด โอ้ย สุดยอด ขอไม้ออกก่อน แก้วพี่น้อง แก้วพี่น้อง โอ้ย สุดจัดประหลัดบอก ว้าว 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 โอ้ ฟลุก ฟลุก ได้ขั่วอีกแล้ว ฟลุก วู้ พี่น้องว่าจังใดซั่น นี่แหละครับ หากินอยู่เดิกลุกเช้า นึ่งข้าวเป่าไฟ คุณต้องได้แนวนี้พี่น้องผม จวดจัดไป ว้าว ว้าว โอ้ อีห่า หุ่นอีเกิง ว้าว ว้าว เขาจักสี่ หนึ่ง สอง สาม เอา อันผู้ใดที่ว่าบ่าวมีบ่เอาถุงมา บ่เตรียมตัว จัดให้เราเด้อครับเด้อ ได้บ่กิโลหนึ่งตัวนี้ พี่น้องว่าได้บ่กิโลหนึ่งตัวนี้ พี่น้องว่าได้บ่กิโลหนึ่งตัวนี้ นี่ กิโลหนึ่ง ได้บ่ ส่วนตัวว่ามีละ 5 ขีด ให้ถึงกิโลบ่ถึงแน่นอน ผู้ใดว่าหาปลาไหลได้ตัวละกิโลนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วครับ บ่าวมีเต็มที่ว่า 5 ขีดตัวนี้ ว้าว วู้ เอา ใส่มือซอย ต้องใส่มือซอย เอ้า เห็นตอนบ่าวมีซันโวบ่วังหัน อยู่ในสา อยู่ในสา เห็นตอนบ่าวมีซันโวบ่วังหัน มีพี่น้องผู้ใดเห็นบ่ โอ้ย เสียดายเด้ ช็อตเด็ดโดนใจแหม แบบบ่าวมีซันโว แสดงว่าบ่าวมีบ่ได้อัดดีนี่แม่นบ่ โคตรเสียดาย คือตอนซันโวแล้วก็แบบลากกันอยู่ในสาขึ้นมาวังหัน แบบ โอ้ย สุดยอดความตื่นเต้นเลย ครับพี่น้องบ่เห็นนี่แปลว่าแบบโคตรเสียใจแท้น่ะ โอ้ย ลืมกดอัด คันแม่นเดาบ่ผิดลืมกดอัด บักเอฟใหญ่อะ บักเอฟใหญ่อะ นี่ ใหญ่กว่านี้บ่มีอีกแล้ว มีแล้ว 5 ขีด เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปนี้ หนูเด้อบ่ยามแล้ว โอ้ย เอาออกบ่ได้ โอ้ ชิต โอ้ย เอาออกบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยว โอ้ บ่ออกเลยเว้ย เดี๋ยวมีวิธีจะปะ โอ้ ชิต เข้าไปลูก <laughs> ผัดเผ็ดอีกแล้วพี่น้อง คือสิต้มส้มบ่ พี่น้องบอกเมนูมาแหน่เด้อครับเด้อ ผู้ใดอันนี้บอกเมนูมาแหน่เด้อครับเด้อ ผู้ใดถนัดเรื่องนี้ <laughs> ตัวเดียวนี่คุ้มคลิปนี่พี่น้องบ่ต้องห่วง ตัวเดียวนี่คุ้มคลิปนี่ สุดจัดประหลัด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไป